สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสุขุสุคนเด้อ
สบายดีอันตอนสวยๆพี่น้อง นี่
มื้อนี้กา มาพบพ่อกันอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อที่โดนนานแล้วบ่ได้
แม่นหลังจากที่บ่ได้เฮ็ดคลิปมาโดนเพราะว่าโทรศัพท์น้องคอนเพเด้อพี่น้อง
บ่ได้พบ แม่น
นี่ซื้อหน่วยใหม่ซื้อเมื่อวานนี่
แม่น ก็เลยได้มีโอกาสมาพบพ่อกันมื้อนี้เนาะโดนน้ำพอสมควรแล้วเนาะล่ะเนาะ
มา แม่น บัดนี้ก็สิได้เฮ็ดคลิปอันปกติทุกมื้อเด้อพี่น้อง
และ ปกติ อีกอย่างหนึ่งก็ครอบครัวน้องคอนกะ มีปัญหาเล็กน้อยให้แหละคือเอฟ
แม่น
ซี พุทธกูทุกคนฮู้นำให้แหละเนาะแต่กาแก้ไขปัญหาตัวนั้นแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เบาบางไปแน่แล้ว
มื้อนี้ก็พากันออกมาสวนมันเด้อพี่น้อง
ได้ ก็ได้ย้อน เอฟ ซี มุสกุทุกคนเลยให้กำลังใจเนาะ
แม่นหลายคนก็น่าสิรู้
คอมเมนต์ในช่องบอกกุ้งอยู่
ว่าเกิดอันอิหยัง
เกิดหยังขึ้น
ขัดสนในอัน
ครอบครัวน้องคอนเนาะพี่น้องเนาะ
ครอบครัวอะไรพี่น้อง ก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่แบบเป็นกำลังใจ
ที่ให้กำลังใจเป็นแรงใจแรงกายและกำลังใจให้ครอบครัวแม่เพชรขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ขอบคุณ เอฟ ซี มุสกุทุกคนเด้อที่บ่ปะบ่ทิม
ขอบใจหลาย
ติดตามเบิ่งในช่องกุ้งบ่าวลาว วันนี้กาน้องคอนกาตั้งเฮ็ดคลิป ตลอดแล้วมันนี้พี่น้องเอ้ยเพอเพิ่นซื้อไปซื้อเมื่อวานนี่มาวันนี้ก็พากันมาสวนมันหันมาตลอดแต่ก็บ่ได้ถ่ายวันนี้จะมาถ่ายสวนมันให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้อง
พากันออกมาสวนมันพี่น้อง
สวนมันน้องคอนใหญ่สันใดแล้ว
โดนแล้วที่บ่ได้มากะ <coughs> มาถ่ายตอนนั้นยังน้อยๆเบิ่งบัดนี้เพียงหัวหมดเลย
เบิ่งนี่พี่น้อง
พากันออกมากับ
ป้าตุ๊
หลานสาวพี่น้อง
กายหัวไม่เพชรแล้ว ความสูง
แล้วก็อีแม่สามคนออกมา ต้นมันก็ใหญ่หมดเลยพี่น้อง
แต่จะ เด็ดลวกกินกับแจ่ว ปลาแดกแซ่บ
<laughs> ยอดมันนี่บ่แม่
ยอดโบเด็ดแล้วเย็ดเด็ดอันยอดก็บ่ บ่เป็นหัวแล้วป้าพี่น้องเอ้ย กายหัวเลยยืนมือบ่ถึง
มาสุดก่อนที่ถ่ายคลิปไปหายังน้อยๆอยู่
บางพง โอ้หันจอดกันเลยพี่น้องหญ้าหันบ่ได้แล้วตัวนี้หญ้าหันมันสูงกว่าหญ้าเลย
มันสูงกว่าแล้วบ่เป็นหยังแล้ว
มีแต่สิแจตัวนั้นแหละต่ำเนี่ยหญ้ามันก็บ่ค่อยอันนั้นมีแต่เครือเครือมันพี่น้องมันขึ้นน้ำกกไม้ กา มานำกันมื้อนี้ก็สามคนเด้อพี่น้องมีหลานสาวมานำ หลานสาวมาทั้งยมราชพุ่นแหละลูกน้องชาย
แม่นมากับไอ้กุ้ง
จัก ไปทางไหนแล้วหลานก็ได้ ไปลกหญ้าอยู่แจ้เพิ่นบ่นางตุกนะ
พากันออกมาลกหญ้าเด้อพี่น้องมื้อนี้ออกมาลกหญ้ามัน
หญ้าแล้วสามคนเด้อออกมามันพี่น้องเอ้ย
ลกกะบ่แล้วเด้อพี่น้องเพราะมันหลายหญ้า <laughs> สิหาลกแถวแบบนี้แหละแถวบนต้นมันใหญ่ๆเฮาก็สิบ่ลกพี่น้องเพราะว่าต้นมันมันสูงกว่าหญ้าแล้วมันสิบ่เป็นหยัง ส่วนทางข้างนี้เป็นของอันของคนอื่นนะพี่น้อง ต่อกันเลยของเพิ่นน่ะซักเข่าพี่น้องเบิ่งงามขนาด ซักเข่าให้ ส่วนเฮามีแต่ปลูกมัน กะแถวนี้ก็ปลูกคือกันพี่น้องแต่ว่ามันบ่เป็นเบิ่ง มีบ่อนเป็นบ่อนบ่เป็นมันก็ได้ แต่ว่าแถวนี้นี่งาม แถวนี้ปลูกก่อน
ตัวนี้ตัวอันเอาแนวมาเพิ่นนำอัน บ่ดาวมันบ่อยากงามปานใดเนาะทาง
แม่นฮะเอามาตำหลังเนาะทางหลังนี่นะแม่เนาะ เบิ่งบ่เป็นหลายเลย
ปลูกน้ำหลังเด้ตัวนี้
ปลูกเต็มหมดแถวนี้ฮะแต่มันบ่ขึ้น
ว่าแนวมันหมดเลย ตัวนี้เห็นมันเขาเอามาแต่บริษัทเองเลยก็งาม อันนี้ซื้อต่อน้ำเพิ่นเพิ่นเอามาปลูกแล้วมันเหลือแล้วไปซื้อน้ำเพิ่นมันจะขายแล้วตัวนี้ ก็ได้อยู่จนน่ะก็ขึ้นกับเพียงกันที่กันนั่นแหล้ว
ทับถึกต้นมันได้ไหม
มาเห็นสวนมันแล้วก็บ่อยากเมื่อเด้อพี่น้อง แต่การยังบ่มีเถียงนะพี่น้องเด้อ ยังบ่มีเถียงให้เถียงหน้าพ่อเว้า
อยู่ตามห่มพี่น้องเวลาพักผ่อนก็อยู่ตามห่มใหม่นั่นแหละ
เพิ่นสิมาซอยไม้เฮ็ดเฮ็ดเถียงอยู่พี่แล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดก็หาเฮ็ดบนห่มๆนั่นล่ะเนาะ
อืม แถวพุ่นก็เป็นคือกัน <coughs> เขาปลูกหลายแล้วนะแม่แถวนี้เนาะมันบ่ขึ้นเว้ย
ยังให้ใครเราไปได้บ่
พากันย่างเลาะพี่น้อง
นี่มาลกหญ้าเครือ หาเสียมบ่เห็นเนาะจะพอว่าอยู่ไส แถวตัวนั้นเนาะเพียงกันเนาะ
หึ แม่นเขียนเพียงกัน
เพียงกันหมดปูนอยู่ในแจนะก็ออกงามได้ล่ะ
งามหมดแถวนี้ ปลูกก่อน แล้วก็ คนละแนวกันกับตัวอันที่มันบ่อยากเป็นนี่
ฟันคนตางอน
พูน
แล้วก็พี่หยัง น้ำตาย้อยบ่ จักมายังละ
มีหมดเอาแบบใดกัน
คนตางอนเป็นหยังบ่ล่ะ เพียงเลยพอจะเว่าหันนั้นเป็นหยัง พอจะลืมสื่ออะไร
สื่อสื่อมันเลยพี่น้องอะนะ คนตางอกคนตางอน
คนตางอน อืม แล้วแล้วหยาบบ่ได้หลายหยาก็ได้ เพราะว่าอัน พอนั่นเลยเด้
อากาศกะสิร้อนๆนะด้วยพี่น้องเบิ่งแดดกะคือหยัง เมื่อยแล้วก็เขาพักผ่อนอยู่อันห่มต้นไม้ยังบ่มีเถียง
บ่อยากอันนั้นปานใดเนาะอยากอัน
ฮะ
เพราะว่ามันแดดมันนี่เป็นทิศสองทิศเลยพี่น้อง มันกะ
ยังเหี่ยวๆเนาะ
บ่อยากสุดงดงามปานใดพี่น้องเอ้ย
ฝนก็บ่ได้ตกโดนเลย
กว้างเติบได้อ้าวอย่านางกระโปรงเลยได้มีเมื่อจะสิหูดเมื่อแกงหน่อไม้
เฮ้ย เฮาว่าสิลงไปหาหน่อไม้อยู่อันห้วยบาดสิเมื่อ
อืม ลึกพี่น้องสวนมันน้องคอน
อย่านางพี่น้อง อยู่ตลาดเอาไปขายห่อละพันผู้ใดนะห่อพันกีบ
จะเอามาขายปะล่ะ
อืมเอาเมื่อบ่
เอามาขายปะลูก
ให้ไม่เท่าใจเอาไปขาย <laughs> เก็บไว้ไม่เท่าไม่เท่าใจ
งานนี่ต้องเป็นงานไม่เข้าใจปะ
แม่น อยากขายยังนี่เพิ่นต้องบอกเพิ่นเลยเพิ่นหาบเลย
เออ ส่วนห่มเด้อพี่น้องเอ้ยฮ้อน
ส่วนผมในสวนมากันเขามาลุกอยู่ในห่มพี่เด้อพี่น้องบัดนี้ มันแดดแห้งเขามาสนก่อน
บ่เครือมักถั่วพอเจ้า มักถั่วปีพี่น้องเพิ่นปลูกมักถั่วอิดเด้
ลามขึ้นเอาเทิงกู
มักถั่วมักบวบเอามาใส่หลาย
ยังบ่เป็นหมากบ่แม่
แคมแจไม่ได้มักถั่วเบิดผู้
บ่ยังมันเป็นหมากบ่
ยัง ผู้แลเดือนอันนั้นผู้แลสิบเอ็ดสิบสองพร้อมเกี่ยวข้าว
เออ
กำลังอันนั้นเนาะ กำลังแตกยอดพี่น้องมักถั่ว
เครือมักถั่วพี่น้องมักถั่วดำหั่นล่ะบ่แม่
เออมักถั่วอิดให้เลย
ถั่วหานาหาอีพี่น้อง
โอ้ โกกหาพี่หาพี่เขาชิทางจะเคลื่อนนี่ละออก ชิดออกแล้วก็แล้วเนาะ
งามเนาะแถวนี้เบิ่งมีต้นใหญ่ๆต้นมันนี่นะ
เอาละ นี่ที่มักถั่วพอจะปลูก ส่วนบวบไปที่อยู่ใจตอนนั้น มักเพชรเอามาใส่บ่เห็นเนาะ
สงสัยหญ้างำมันหมดเลย
ตอนที่จะเอาเห็ดปวกเต็มหัวโพนอันนี้บ่
แม่นเอาเห็ดปวกกับไอ้กุ้งในหัวโพนอันนี้พี่น้องก็จน ทุกอย่างหนึ่งได้เมื่อแกง
ได้ยินเสียงนกเสียงหนูฮ้องแล้วมีแห้งเขาป่าเขาดงเขา
เข้ามาห่มเลยคือว่าเย็นแน่ <laughs>
ยืนกันละเอ้ยนั่งนั่นอันนี้ก็น่าละ หาบ่นั่งก่อนอ่ะพี่น้อง น้องคอนก็ไปลกหญ้าแม่เด้อเป็นผู้จับกองให้ ละแม่นบ่อันเป็นสีขาวขึ้นนะละ คอยบ่เป็นได้ <laughs> อืมนั่งอยู่ห่มเลยแม่เพชรนั่งอยู่ห่มเลยพี่น้อง ฮ้อนหลายเปลี่ยนกันพวกนี้น้องคอนออกเลย แม่จับกล้องถ่ายให้เพิ่น นั่งอยู่ห่มวันนี้ห่ม ห่มมันออกก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เบิ่งน้องคอนก่อนลุกได้หลายสำใดเลยพี่น้อง อ้าว อ้าวเครือนี่ก็ดึงไว้น้ำบ่อยากให้ไปบ่อยากให้ออกจากแดดได้นี่ ได้สำใดแล้ว หลายบ่ละ เครือลกเครือ ตัวนี้สิต่ำกว่าพี่น้องเพราะตัวนี้เห็นปลูกน้ำหลังพี่น้องเอ้ย ก็งามอยู่น้ำหลังก็งามทอแต่จากบัวจากซื่นปานใดเพอแดด ทิศสองทิศแล้วแดดนะพี่น้อง เมื่อผู้เทิงฟ้ากับป้าแดดเต็มฟ้าเลย อยู่ป่าอยู่ดงได้ยินแต่เสียงนกเสียงหนูห้อง โอ้น้องคอนก็ไกลๆพุ่นแหละเข้าสวนนี่แหละแนมบ่เห็นกันพี่น้อง <laughs> อึบ ฮ้อนแล้วพักผ่อนนะลูกเด้อคันฮ้อนแล้วเข้าห่ม เครือหลายบ่ละ ส่วนหลายมีแต่เครือนั่นล่ะเนาะ
แม่มันจะเครือส่วนหลาย แต่แต่เครือตัวนี้สีดำไปจ้ะ
อันนี้เป็นเครือมันพี่น้องเอ้ย อยู่แคนนี่เครือตัวนี้แหละเครือหลายแท้ๆคันเครือมันนี่ขึ้นนี่โอ้ย มันอันนี้หนึ่งกินแซ่บได้มันอันนี้เนาะ ขุดนี่เลิกขนาด
เลิก เป็นน้ำหวานก็ได้แล้วแม่
เบิ่งพี่น้อง ได้เลย ปีนั้นแม่ของเราขุดมาเห็ดน้ำหวานทันเด้ โอ้สวนมันน้องคอนพี่น้อง พูดแหละ ท้องฟ้าก็สดใสเนาะละแจ้งจวงควงเลย <laughs> แน่บ่เห็นกันแล้วสาวตุ๊กจะอยู่ใส่ตุ๊กเอ้ย ตุ๊ก บ้า อยู่ใส่เด้เนาะบาทนี้
มันน้องหน่อยบ่
เออ ระวังผู้บ่าวลัดเด้อแถวเด้อเด้องัวควายเต็มผู้บ่าวมาเลี้ยง <laughs> ส้นตัวนั้นพี่น้องสีสูงกว่า แล้วก็งามกว่าส้นตัวนั้นเนาะละ มันตัวนั้นหันพันคนตางอน โตต่ำนี่บ่ฮู้จักชื่อลืมเลยพี่น้องเอ้ย ว่าบรรยากาศตอนเที่ยงๆเนาะถ่ายก็บ่อันนั้นปานใด แดดเต็มท้องฟ้า น้องคอนเพิ่นลกกองไว้กองไว้พี่น้อง ผู้แรกผู้ไปส้นตอนนั้นมาละ ส้นมันตอนนั้น
ไปเบิ่งอันน้องหน่อย
น้องหันกา น้องก็เป็นคุมโบมพี่น้อง ผู้เบิ่งเครือบักแตงพอเจ้าจกไปใส่เบิดบักแตง <laughs>
เครือแบบนี้มันเหมาะขึ้น
เออเครือมันตัวนี้แหละค่ะขึ้นเกี่ยวอยู่กกมันแล้วก็แล้วแล้ว
โอ้ยน้ำ
อย่านางเจ้าหน่อยคอยสิเอา
จำ
อืมตัวนี้ก็งามงามพี่น้องเอ้ยตัวนี้ สูงเกี้ยวๆอยู่ไม่พอก็บ่ได้ตัดเอาเอาไว้เห็นละขั้วอันนี้
แถวนี้เรียกสูงเลย
เฮ้อ
แถวนี้เรียกสูงเลย
แถวนี้ก็งามคือกัน
ปลูกน้ำ
นั่นยังขึ้นบ่อันนั้น ยังไม่ได้ขึ้นสูง
เขาปลูกกับเจ้าสองคนอยู่นั่นเลย
ถ้าขึ้น เออขุดปลูกสองคนพี่น้องเมื่อนั้นหน้าดำตาแดงสกัดกระทึกแดด
อีพ่อเป็นคนอัน อีพ่อเป็นคนทางหญ้าอีพ่อกับแม่ปลูก
<laughs> ทางปลูก ทางขุดกระทึกแม่เป็นคนขุดน้องคอนเป็นคนปลูกพ่อเป็นคนทางพ่อเป็นคนจูด พร้อมกันไปเลย
แม่น้ำใส่
นี่พี่น้องภาคนี้ สีงามภาคนี้
ไปเบิ่งน้ำน้องนี่
ตัว เพียงลิดเลยตัวนี้นั่นแหละเนาะ โอ้อย่านางคอยเอาอย่านางก่อนเด้อ เอาอย่านางก่อนนี่นี่นี่พี่น้อง ใช้อะไรอย่านาง
จับกล้องเปลี่ยนนี่แม่เด้อพี่น้องวันนี้
เออ
ไปเบิ่งน้องหน่อยพี่น้อง มันเป็นคุมโบมเบิ่งฝนตกแล้วก็ได้น้ำเก็บแบบนี้
ฝนตกตอนนั้นแล้ว
ใสค่ะเบิ่งแม่ละหวกเต็มเลย
อืม อื
ปลาหลาย
มตอนมาน้อยๆนึง บ่ได้ถือแยงมาไว้เนาะสอนแล้วก็อ้อกินแซ่บเท่าได้ละห่วงอันนี้
ปลาไหนหลายจะเบิ่งผู้เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่
โอ้บ่ได้บ่ได้มื้ออื่นต้องเอามื้ออื่นบ่ได้เนาะมื้ออื่น บ่บ่ถึกแล้ว
อ้าว แนมเห็นอยู่ว่ะพี่น้อง
ได้น้ำตัวนี้แล้วพี่น้องจำเป็นมาพอได้ ล้างมือ
เบิ่งตัวละหัวอ้ากบกบตัวบักใหญ่หนึ่ง
พอได้ใช้เนาะ
นี่พี่น้องละหัวตัวน้อยๆสอนแล้วก็เอ้อกินแซ่บ
แล้วหัวเขตปาก
แม่นบ่
อือเขตปากผู้ใหญ่มาแล้วพอ อืมโอ้ยอยากอาบได้ละเอ้ย
เย็นบ่
บ่บ่เห็นมันแล้วบ่มีห่ม
<laughs> น้ำใสค่ะพี่น้องเบิ่ง
เห็นน้ำแล้วก็จะกินน้ำได้บัดนี้ และย่างขึ้นพุ่นแล้ว
อยากไปหานางตุ๊กคุณพี่น้องบัดนี้จักเพิ่นอยู่แจ้ได้เลย
ว้าอยู่ลุ่มเลยเนาะบ่เห็นกัน ยังบ่เห็นเลย เอาเข้าห่มก่อน
อ้ากบหลายอยู่ดิแม่
ฮ้อนๆไปสิพ่อเจ้าคันมีหมาคันพาหมาเข้าดงและ
หมาก็ยังน้อย
คือแหพี่น้อง หมาไหลลงคุมโบมแล้วก็แหตึกได้เป็นของคุณ พี่ไก่นี่ได้เป็นของเมื่อ นะพี่
พากันย่างไปหานางตุ๊กเลยพี่น้องร้านก็จะอยู่แจ้ได้เลย
ย่างอ้อมสวนพี่น้องก็ เมื่อยแล้วหากันบ่เห็นเลย
มันสูงแนมหากันบ่เห็น
ย่างอ้อมสวนแล้วไปกินน้ำก่อนน้ำเพิ่นบักอยู่นอก โอ้เอาจะนั่งก่อนนะ
พากันมาเลยพี่น้อง <laughs> พากันมาทางผักอะไรแบบนี้ เก็บยังแม่นะ
เรียกจะนั่ง
เออได้หลายเติบเนาะ
พอดีได้ถุงหนึ่งพี่น้อง
สองพันเลยสามนี้ <laughs> สองสามพันวะ
โอ้สองพัน ห้าพันเวลากระเจ้าเห็ด
อืม
เวลากระเจ้าห้ามห้ามห้ามสไปตองเห็นเขาซื้ออนละพัน หาบ้านนอกไปขายค่ะก็จะซื้อขายต่อกะ
ขายบ่
ซื้อบ่ห้าพัน
ให้แม่ให้แม่เฒ่าใจไปขาย
ยังก็ไม่เข้าใจ ซื้อบ่ห้าพัน
<laughs>
ตุ๊ก มาขายยมราชได้อลูก ป้าฝากขายห้าพัน
แดดแห้งนะพี่น้องที่พากันเมื่อแล้วจะหน่อยค่ะลกหญ้าก็ได้หลายเติบเลย
เดี๋ยวลกเครือ
เผาเมื่อ อาหารปิ้งเป็ด
เมื่อเฮือนเมื่อเตรียมเฮ็ดปิ้งเป็ดดอกพี่น้อง
<laughs> จัดเครื่องขาย
กินข้าวเนี่ยเนาะ
น้ำมันกินฮอตข้าวเที่ยง
ซื้อขนมมากิน
ที่พากันเมื่อแล้ววันนี้เบื่อร้านก็เมื่อยนอนเลย
เมื่อนบ่ล่ะเขา
<laughs> เมื่อแล้ววันนี้ มื้อหน้าจึงออกมาอีกพี่น้อง
อืม
เบิ่งต้นมันสูงกว่าอีแม่
มันต้นมัน ปุ๊บ
<laughs> สิพากันกลับเลยเด้อพี่น้องบัดนี้ <laughs> เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อ ฝากติดตามเด้อจ้าพี่น้อง ฝากติดตามเป็นกำลังใจน้องคอนเด้อ
ฝากช่องน้องคอนสวรรค์เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> แม่น
ฝากติดตาม แล้วก็ฝากเบิ่งจนสุดเด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจหลายที่มารับชมขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจหลายพี่น้องลาไปก่อนสบายดี
สบายดี